ซื้อรถที่มาสด้าบรม
ปลอดภัยจาก COVID-19 แน่นอนค่ะ
ซื้อรถที่มาสด้าบรม
ปลอดภัยจาก COVID-19 แน่นอนค่ะ
ยังไงล่ะคะน้องกิ่ง
ก็คือถ้าหากลูกค้าสนใจรถนะคะ หรือว่ารายละเอียดรุ่นรถต่างๆนะคะ ลูกค้าสามารถติดต่อผ่านช่องทางออนไลน์ของเราได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพจ Facebook นะคะ หรือว่า Line at Official ของทาง มาสด้าบรมนะคะพี่ตาล เราจะมีที่ปรึกษาการขายคอยให้คำแนะนำอยู่เรื่อยๆค่ะ
ค่ะและสำหรับลูกค้าที่มีความต้องการอยากจะลอง test drive นะคะ สามารถแจ้งที่ปรึกษาการขายของเราได้เลยค่ะ ทางเรามีบริการนำรถไปให้ลูกค้า test drive ถึงหน้าบ้านเลย ซึ่งลูกค้ามั่นใจได้เลยค่ะ ก่อนที่เราจะนำรถออกไปเนี่ยเรามีการพ่นฆ่าเชื้อก่อนทุกคันค่ะ
หรือในกรณีที่ลูกค้าต้องการจองนะคะพี่ตาลสามารถโอนจองผ่านบัญชีบริษัทได้โดยตรงนะคะ เราจะมีที่ปรึกษาการขายคอยประสานงานกับทางไฟแนนซ์ให้ด้วยค่ะ เพื่อให้ไฟแนนซ์นะคะ บริการลูกค้าถึงที่บ้าน เพื่อลดอัตราการเสี่ยงติดเชื้อ COVID-19 ค่ะพี่ตาล
ค่ะทั้งนี้นะคะในทุกขั้นตอนของการซื้อขายค่ะกิ่ง ทางที่ปรึกษาของเราก็จะมีการอัปเดตข้อมูลให้ลูกค้าตลอดเวลาค่ะ จนกระทั่งถึงวันส่งมอบรถเลยแล้วก็มีบริการการนำรถไปส่งให้ที่หน้าบ้านลูกค้าด้วยค่ะ
และในครั้งนี้นะคะ ในกรณีที่ลูกค้านำรถเข้ามาใช้ศูนย์บริการที่มาสด้าบรมของเรานะคะ เรามีบริการพ่นยาฆ่าเชื้อนะคะ ให้ลูกค้าฟรีทุกคันเลยค่ะ
ถ้าหากลูกค้าต้องการติดต่อเรานะคะ คุณลูกค้าสามารถติดต่อเราผ่านช่องทางทางด้านล่างนี้ได้เลยค่ะน้องกิ่ง
มั่นใจได้เพราะเราใส่ใจในการบริการ เราจะผ่านวิกฤตครั้งนี้ไปด้วยกันค่ะ สู้ๆนะคะ
สู้ๆนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ